พระเครื่อง พระภูทราวดีนะครับ อาจารย์นำแก้วจันทร์ปี 2506 นะฮะ พระภูทราวดีนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2506 เพื่อแจกจ่ายให้ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนทั่วไปนะครับ มวลสารที่ใช้เนี่ยเป็นมวลสารสร้างจากดิน แล้วก็ ผงพระผง เนื้อผงพระว่านนะครับศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับ มีทั้งสีน้ำตาลสีดำนะฮะ ส่วนผสมสำคัญเนี่ยของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ทำจากดินจากสังเวชนียสถานทั้ง 4 แห่งในประเทศอินเดียนะครับ ว่านยา ว่านไสยศาสตร์ ยาแก้ยากันต่างๆ ว่านหายากประมาณ 400 ชนิดนะครับ ดินจากหลักเมืองแล้วก็ จากภูเขาที่เป็นสถานที่ที่มีชื่อเป็นมงคลทั่วราชอาณาจักร ตะไคร่จากพระเจดีย์องค์สำคัญสำคัญเช่นจากพระ นครปฐมเจดีย์นะครับ จากวัดบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช พระผงแตกหักจากพระสมเด็จ ผงแตกหักจากพระนางตรา ผง จากพระคณาจารย์ทั่วราชอาณาจักร ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะครับ เกจินะครับที่ปลุกเสกที่ในยุคนั้นนะปี 2506 นะฮะก็มี อาจารย์นำนะครับ เกจิสายเขาอ้อนะฮะ อาจารย์ปาน อาจารย์คงบ้านสวนนะครับ หลวงปู่หมุน หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออก แล้วก็ปลุกเสกที่นครปฐมอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 06 โดยเกจิสายภาคกลาง หลวงพ่อเต๋นะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะฮะ ปลุกเสกเป็นการรวม ปลุกเสก ทั้งภาคใต้และภาคกลาง รวมเกจิของยุคนะครับ พระภูทราวดี อาจารย์นำ วัดดอนศาลา นะ พระเนี่ยมีคราบปวกนะเกิดจากการเก็บ อยู่ในรังนะครับ แล้วก็มีปวกขึ้นทับมาอีกหนึ่งทีนะพระ พอไป นำออกมาจะมีคราบดินคราบปวกเกาะ ไม่ใช่พระกุนะครับ เป็นเกิดจาก คล้ายๆพระของหลวงปู่ศรีที่เกิดคราบปวกเกิดจากการเก็บ จากการแจกจ่ายไม่หมดแล้วก็วางไว้นะครับแล้วก็มีปวกขึ้น เราเจอคราบปวกนี่คือพระดูง่ายนะครับ อย่างน้อยต้องมี 30 ปีขึ้นไปนะ กว่าปวกจะทำรัง พระภูทราวดีด้านหลังเป็นยันนะเป็นยันปั๊ม มีทุกองค์นะครับจะติดมากติดน้อยนะเนื้อก็จะเป็นโซนดินแก่ว่านผสมว่าน ประสบการณ์สูงนะครับ ประสบการณ์เยอะมากแจกทหารตำรวจ ชายแดนใต้ ของดีที่ไม่ค่อยเจอนะ ด้านหลังยัน นะใครพลาดชุดนี้ไปบอกเลยว่า น่าเสียดายนะฮะเอาองค์ละ700นะครับเนี่ยองค์ละ700 บาท ยันจะติดลึกไม่ลึกอยู่ที่คนกดนะครับ แล้วพิธีเนี่ยพิธีละเอียด นะ ขั้นตอนทุกขั้นตอน ทำ โดยตามตำราทุกอย่างนะครับ มวลสารก็ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะ องค์ละ700 บาท ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่6องค์นะ พระภูทราวดีอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับสวัสดีครับ